Roithai Idea สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รอยไทยไอเดียวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเมนูเก๋ไก๋ใหม่สำหรับคุณผู้ชมที่รักการรับประทานอาหารเปรี้ยวๆแล้วก็เผ็ดๆค่ะ เมนูของเราวันนี้เรียกว่าเซี่ยงไฮ้ต้มยำซีฟู้ด นำรอยไทยน้ำต้มยำมาใส่หม้อต้มให้เดือดเลยค่ะ เจ้าตัวน้ำแกงรอยไทยต้มยำอันนี้เนี่ยนะคะ จะผสมผสานกะทิมานิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องเทศทุกอย่างครบถ้วนปรุงรสมาแล้ว คุณผู้ชมก็ให้มันเดือดหน่อย เส้นเซี่ยงไฮ้เนี่ยเป็นเส้นที่ทำจากถั่วเขียว คือแป้งถั่วเขียว มีทั้งสีเขียวและสีขาวนะคะ วันนี้เราก็จะตัดเป็นท่อนท่อนแบบนี้นะคะ ท่อนๆมันจะกรุบกรับมากเลย แล้วทุกอย่างเลยจะเป็นท่อนหมด รอให้น้ำเดือดซะก่อนค่ะ เมื่อน้ำแกงของเราเริ่มเดือดไม่ต้องพล่านมากนะคะ เราจะใส่สแกลลอปหรือว่าหอยเชลล์ลงไปก่อน ตามด้วยปลาหมึก เห็ดขาไก่หั่นแว่นนะคะ เป็นท่อนๆแบบนี้เลย ตามด้วยเส้นเซี่ยงไฮ้หั่นท่อนนะคะ เมื่อทุกอย่างเดือดเต็มที่นะคะนำพริกท่อนๆของเรานี่แหละค่ะมาใส่ เสร็จแล้วก็เติมด้วยน้ำมันซึ่งเจียวกับพริกมาที่ติดมาอยู่ข้างกล่องของเราเลยนะคะ เพื่อทำให้สีสันสวยขึ้น แล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ตักใส่ชามร้อนๆได้เลยนะคะ เอาละค่ะข่าวดีสำหรับคนที่รักการทำกับข้าวนะคะ วันนี้รอยไทยไอเดียรวบรวมเมนูไว้มากมายนะคะ คุณผู้ชมสามารถขอมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ แล้วเราจะจัดส่งไปให้รีบๆนะคะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ